ฝนตกตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อคืนก็ยังโปรยปลายนิดหน่อย ดูน้ำอยู่ยังจับที่ใบอยู่เลยอ่ะ สดชื่นตั้งแต่เมื่อวาน ไม่มีหลับไม่มีนอน เพราะว่าเมื่อวานแดดไม่มีฮะน้องก็เลยไม่นอน ตื่นตลอด เช้ามาก็ตื่นเลย นี่นะ คุณนายตื่นไม่สายก็มีนะฮะ สวยงามจริง ดอกไม้ในใจของฉัน ตั้งใจทำมาสี่ปีแล้วฮะ สายพันธุ์นี้ใบด่างทิพย์ชมพู นี่นะฮะ ความสำเร็จ เรียนรู้แล้วทำไปเรื่อยๆฮะ ความรู้ไม่มีทางตัน แล้วจะแล้วแต่เราจะขวนขวายหาความรู้หรือเปล่า รักฮะ รักในสิ่งที่ทำ แล้วเราก็ทำในสิ่งที่เรารักทุกวัน ไม่มีขาดไม่มีเกินนะ ทำให้สม่ำเสมอ ทิพย์ชมพูของเรานะฮะ สวยได้ใจจริงๆ สี่ปีแล้วฮะกับการขยายพันธุ์นี้ขึ้นมา น้องไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยใครชอบใครรักทักทายกันได้นะฮะ ขอให้ทิพย์ชมพูเข้าไปอยู่ในใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ลุงป้าน้าอาด้วยนะฮะ สนใจรับน้องไปเลี้ยงทักมาได้นะฮะ สวนดอกไม้คุณนายตื่นสายที่ชายทุ่งนะฮะ สำหรับวันนี้กราบลาไปก่อนนะ สวัสดีจ้า